คุณครูหลายท่านอาจจะไม่สะดวกใช่ไหมครับในการหากิจกรรมที่เป็นภาษาอังกฤษและนำไปใช้ ในคลิปนี้เราจะมาสร้างกิจกรรมของเราเองที่เป็นภาษาไทยเอง ออกแบบเนื้อหาเอง ง่ายๆเลยนะครับ Seesaw episode ที่ 13 มาแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างงานมอบหมาย 2 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 คือให้นักเรียนเขียนตอบ ซึ่งจะใช้กับการโยงเส้นก็ได้ กับการเขียนก็ได้ กับการวาดก็ได้ และแบบที่ 2 คืองานมอบหมายที่ให้นักเรียนพิมพ์ตอบ จะเป็นอย่างไร จะมีวิธีการแบบไหนไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปนี้ และแน่นอนครับก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลย โอเคครับ ในตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าของคุณครูนะครับ เราก็จะกดไปที่ปุ่ม Add นะครับ ตัวเบลเลอร์ตรงนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวกกดเลย หลังจากนั้นกดไปที่คำว่า Assign Activity นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของ Activity Library นะครับ ให้เรากดไปในส่วนของเครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เขียนว่า Create New Activity กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้พิมพ์นะครับ activity name ลงไปนะครับ ในที่นี้ผมจะพิมพ์คำว่าโยงนะครับใบกิจกรรมนะครับ โยงเส้น จับคู่น่ารักนะครับสมมุติผมพิมพ์แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับคำอธิบายตรงนี้สำคัญมาก student instruction คุณครูจะต้องพิมพ์คำอธิบายลงไปเป็นขั้นตอนว่านักเรียนต้องทำอะไรทำอย่างไรและเมื่อทำเสร็จแล้วส่งยังไงนะครับ ซึ่งนะครับจะให้ง่ายและจะให้สะดวกเนี่ยคุณครูจะต้องเรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าสัญลักษณ์ของไอคอน ซึ่งเราจะเลือกตรงๆไม่ได้ เราจะต้องพิมพ์เป็นโค้ด เพราะฉะนั้นเราจะเรียนรู้ตามภาพนี้กันก่อนนะครับ ขึ้นภาพเลย โอเคครับ นี่ก็คือภาพ Seesaw Icon Shortcut นะครับ ไอคอนแต่ละไอคอนเนี่ยจะมี Text Shortcut ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ผมจะขอพูดในอันที่สำคัญแล้วก็จำเป็นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าคุณครูดูภาพนี้แล้วเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ อันแรกเลยนะครับที่น่าจะต้องใช้ในทุกๆ ครั้งนะครับ ก็คือไอคอน Add ตรงนี้ไอคอน Add เนี่ยจะใช้เวลาที่นักเรียนกดเข้าไปทำงานนะครับ Text Code ของไอคอน Add นะครับ จะเห็นว่าเป็นเครื่องหมายโคลอน พิมพ์คำว่า add นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเครื่องหมายโคลอน ต่อไปนะครับไอคอนที่เป็นตัว T นะครับ หรือว่า text ตรงนี้เวลาที่ครูต้องการให้เรียนพิมพ์คำตอบเนี่ย ก็จะใช้ text shortcut นะครับ ก็คือ colon label แล้วปิดด้วย colon นะครับ และสุดท้ายนะครับที่ยกตัวอย่างอีกอันนึงนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ pencil ที่เป็นรูปหัวปากกาตรงนี้นะครับ หัวปากกาตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดคุณครูต้องการให้นักเรียนเนี่ยมีการใช้ปากกาในการเขียน การโยงเส้น การขีด คุณครูก็จะต้องพิมพ์คำอธิบายนะครับ หรือว่า text shortcut เนี่ยเป็นเครื่องหมายโคลอน แล้วก็ pn pen นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโคลอน นี่เป็น Seesaw shortcut ง่ายๆนะครับ ที่คุณครูจะต้องเข้าใจและเรียนรู้นะครับว่าในแต่ละอันใช้งานอะไร ต่อไปเราไปมอบหมายงานโดยการพิมพ์คำสั่งแบบนี้ครับ ทีนี้นะครับผมจะสร้างงานมอบหมายโดยการให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นนะครับ ผมจะเขียนคำสั่งนะครับ และขั้นตอนแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านดูไปที่ข้อที่1นะครับ กิจกรรมที่1เลยนะครับ กิจกรรมที่วาดวาดเขียนเขียนทั้งหมด ถ้าเกิดครูต้องการให้เรียนวาดด้วย เขียนด้วย โยงเส้นด้วยนะครับ หรืออะไรก็ตามที่พูดมาเนี่ย คุณครูสามารถเขียนคำสั่งประมาณนี้ได้ ผมใช้คำว่าประมาณนี้นะครับ อันที่1เลย คลิกหรือแตะที่ปุ่ม add นะครับ อันที่2คือคลิกหรือแตะที่เมนู pen หรือ pencil นะครับ อันที่3คือนะครับ เขียนคำตอบหรือโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง และอันที่4คือ คลิกหรือแตะที่ปุ่มเช็คนะครับ เพื่อส่งกิจกรรมให้คุณครู พูดแบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปลองทำจริงในเว็บไซต์ Seesaw กันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาในส่วนของ Create New Activity ในเว็บไซต์ Seesaw นะครับ Activity Name ผมจะใช้อันเดิม แต่ถ้าเกิดคุณครูจะมอบหมายเรื่องใดก็ตั้งชื่อให้ตรงกับเรื่องนั้นๆนะครับ ทีนี้ผมจะขออนุญาตคัดลอกนะครับ สิ่งที่ได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ มีการใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการใส่ text code แล้ว เดี๋ยวเมื่อเรากด save แล้วเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่ามันขึ้นเป็นไอคอนจริงๆ มันขึ้นเป็นไอคอนจริงๆนะครับ หลังจากที่คุณครูนะครับมีการใส่ activity name แล้ว มีการใส่ student instruction หรือเป็นคำชี้แจงเพิ่มเติมให้กับนักเรียนแล้วนะครับ สิ่งที่คุณครูต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมมีอยู่ 2 ส่วนหลักๆ ด้วยกันดังนี้นะครับ 1 คือในส่วนของคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับคำอธิบายเพิ่มเติม ก็มี 2 อันอีกนะครับ ก็คือในส่วนของ add voice instruction ตรงนี้คุณครูสามารถกดเพื่ออัดเสียง แล้วพูดอธิบายนักเรียนได้ เพิ่มเติมจากการพิมพ์ตรงนี้นะครับ อันต่อไปครับในส่วนของ add multimedia instruction or example ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดครูมีรูปภาพที่ใช้เป็นคำอธิบาย มีไฟล์ PDF ที่ใช้เป็นคำอธิบาย คุณครูก็สามารถกด add ตรงนี้ได้ครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ add ตรงนี้เข้ามาได้ เพื่อเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมให้กับนักเรียน นี่คือส่วนที่1นะครับ ส่วนที่2นะครับในกรณีที่ครูมีใบงานอยู่แล้ว ส่วนนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือ student template student template นะครับ จะเห็นคำว่า add template for student responses นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะกดทำการอัปโหลดใบงานที่มีอยู่แล้วเข้ามานะครับ กดอัปโหลดใบงานที่มีอยู่แล้วเข้ามานะครับ ก็คือใบงานที่ครูเตรียมเอาไว้เป็นรูปภาพนั่นเองนะครับ กดอัปโหลดเลยนะครับ จะเป็นไฟล์ PDF ก็ได้นะครับ เป็นไฟล์รูปภาพก็ได้ แล้วก็กดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า select from computer กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกใบงานเข้ามา ในที่นี้ผมจะเลือกใบงานเกี่ยวกับการโยงเส้นจับคู่ผลไม้อันนี้นะครับ แล้วกด Open บอกเลยนะครับว่าในคลิปนี้นะครับเป็นหลักการแล้วก็วิธีการสำหรับการที่ครูจะมอบหมายงานแบบโยงเส้นทั้งหมด หรือแบบที่ต้องการให้นักเรียนเขียนตอบ ขีดเส้นตอบนะครับ ให้นักเรียนวาดรูปตอบใช้หลักการวิธีการที่อยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เมื่ออัปโหลดเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดไปที่เครื่องหมายถูกหนึ่งครั้งครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เราเขียนคำอธิบายไปแล้วนะครับ ข้างบนก็ไม่ต้องเขียนอะไรเพิ่มนะตรงนี้กดเครื่องหมายถูกเลย ก็จะขึ้นเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ select student template เนี่ยจะมี template attach เข้ามานะครับ ก็คือไฟล์แนบที่ครูแนบเข้ามา แบบนี้นะครับ ตรวจสอบนะครับ ชื่อของกิจกรรมมีแล้วนะครับคำอธิบายนะครับ ว่านักเรียนต้องกดตรงไหนทำอะไรและส่งยังไงนะครับ มีแล้ว แล้วก็มีนะครับ template เพื่อให้นักเรียนทำเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับคุณครูจะนะครับสร้างโฟลเดอร์นะครับ การเก็บงานนี้ด้วยก็ได้ ซึ่งเรามีโฟลเดอร์อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นผมจะลอง create folder ใหม่นะครับ เลือกสีเขียวนะครับ แล้วเขียนคำว่า ชิ้นงานที่1นะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกโอเคนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งงานนี้นะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็จะถูกนำไปเก็บในโฟลเดอร์ที่คุณครูเลือก หลังจากที่สร้างเสร็จแบบนี้แล้วก็กดที่ปุ่ม Save ได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าสิ่งที่เราทำนะครับ ก็จะขึ้นปรากฏแบบนี้นะครับ มีนะครับ ชื่อของกิจกรรม มีคำอธิบายเพิ่มเติม และที่สำคัญไอคอนขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่เราพิมพ์ text code ยังไม่กด save ไม่ขึ้นถูกไหมครับ แต่เมื่อเรากด save แล้วนะครับ ขึ้นเป็นไอคอนแบบนี้ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่า เฮ้ย ต้องกดปุ่มไหนก่อนทำใบงานนี้ทำยังไง เมื่อทำเสร็จแล้วต้องกดที่ปุ่มไหนนะครับ อันนี้เป็นฝั่งของคุณครู ต่อไปข้ามไปดูฝั่งของนักเรียนไปทำงานนี้พร้อมๆกันครับ แน่นอนครับเมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเห็นนะครับว่าครูมอบหมายงานเข้ามาใหม่นะครับ อยู่ที่แท็บเมนู Activity นะครับ หรือว่าแท็บ Activity แท็บกิจกรรม ซึ่งก็จะมีแจ้งเตือนตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ To Do เนี่ยคืองานมอบหมายใหม่ หรืองานมอบหมายที่นักเรียนยังไม่ได้ทำหรือยังทำไม่เสร็จนะครับ ส่วนเมนู Done คืองานที่นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับนี่เป็นงานใหม่นะครับที่คุณครูมอบหมายมาเมื่อกี้ ใบกิจกรรมโยงเส้นน่ารัก กิจกรรมที่ 1 จงโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะครับ1ทำอะไรนะครับ ให้กดที่ปุ่ม add 2 คือการแตะนะครับที่เมนู pen หรือ pencil นะครับ 3 คือเขียนคำตอบหรือโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง และ 4 คือนะครับ คลิกหรือแตะที่ปุ่มเครื่องหมายถูกเพื่อส่งงานให้กับคุณครูนะครับโอเคกดเลย add response นะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ นักเรียนสามารถดูคำอธิบายเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของ view instruction ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ อ๋อโอเค ตอนนี้กด add แล้วข้อที่ 2 คุณครูทำอะไรนะ คุณครูให้เลือกเครื่องมือนะครับ หรือว่าเมนู pen หรือ pencil นะครับ เลือกอันใดอันหนึงก็ได้นะครับ โอเค เลือกอันนี้นะครับ โอเค เปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็โยงเส้นปึ๊บนะครับ โอเค โยงเส้นนะปึ๊บ อ่ะโอเค โยงเส้นเสร็จแล้วอ่ะโอเค คุณครูให้โยงเส้นให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆ แล้วผมเขียนให้เห็นเฉยๆนะครับว่า เขียนคำตอบเนี่ยก็จะใช้ในกรณีเดียวกันที่ถ้าเกิดคุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนเขียนนะครับ แต่งานนี้คืองานที่โยงเส้น เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่เกี่ยวนะ แต่ผมใส่มาให้เห็นเฉยๆว่า ถ้าเกิดครูจะให้นักเรียนเขียนตอบนะครับ โดยการใช้ปากกา โดยการใช้ดินสอเนี่ยครูก็จะเขียนคำอธิบายประมาณนี้นะครับ ต่อไปเมื่อโยงเสร็จแล้วคุณครูบอกว่าให้ติ๊ก แตะที่ปุ่มเครื่องหมายถูกเพื่อส่งงาน โอเค กดส่งเลยนะครับ ก็จะเป็นการส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม Activity เห็นไหมครับว่างานในส่วนของ To Do เนี่ยเมื่อนักเรียนกดส่งแล้วจะไม่มีละ เพราะนะครับนักเรียนทำเสร็จแล้วและยังไม่มีงานใหม่ ไม่มีงานค้าง นักเรียนก็จะมาตรวจสอบตรงนี้ได้ ส่วนงานเมนู Done นะครับ มีงานอะไรบ้างที่นักเรียนส่งก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคครับคุณครูข้ามมาตรวจงานของนักเรียนนิดเดียวครับแป๊บเดียวเอง การตรวจงานของนักเรียนนะครับ วิธีการที่ 1 ก็คือกดไปที่ add responses นะครับ หรือจะกดไปที่แท็บเมนู journal ก็ได้ ก็จะเห็นว่านักเรียนทำงานเข้ามาใหม่ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปดูเลยโอเคนะครับ หลังจากนั้นคุณครูก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็ลองเช็คดูว่านักเรียนทำถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดถูกก็บอกว่าทำได้ถูกต้องนะครับทำได้ถูกต้อง เก่งมากนะครับในลักษณะแบบนี้ คำพูดที่ครูพิมพ์ลงไปเนี่ยนะครับผมอยากให้เป็นคำพูดเชิงบวกนะครับหรือถ้าเกิดเป็นคำแนะนำนะครับครูก็บอกว่านักเรียนอาจจะทำผิดตรงนี้ลองแก้ไขเพิ่มเติมดูนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขงานได้ถ้าเกิดใครแก้ไขไม่เป็นนะครับหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะแก้ไขตรงไหนเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ในคลิปต่อๆไปนะครับอันนี้กดโพสต์เลย ก็ถือว่าเป็นการตรวจงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับในคลิปนี้เหลือบดูเวลาแล้วเวลาน่าจะยาวนะครับแล้วก็เกิน12นาทีแล้วเพราะฉะนั้นนะครับที่พูดถึงเกี่ยวกับการพิมพ์ตอบ ขออนุญาตยกไว้ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับดูคลิปนี้แล้วถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับและทุกท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือไม่ชอบหรือไม่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเหมือนเดิมครับก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปนะครับสถิติของ Teachdent Share เนี่ยน่าเศร้าใจมากยังมีนะครับอีกหลายๆท่านเลยที่ดูคลิปของ Teachdent Share หลายคลิปแล้ว แต่ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะครับกดติดตามให้กันเถอะนะครับกด1ครั้งนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับ Teachdent Share ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเรียนรู้การ สร้างกิจกรรมหรือการออกแบบกิจกรรมแบบให้นักเรียน พิมพ์ตอบจะมีวิธีการอย่างไรไปเรียนรู้กันที่คลิปหน้าคลิปนี้ดูจบแล้วอย่าลืมไปเรียนรู้ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วลงมือทำนำไปใช้กันนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ